เรื่องนี้ไปดูเทศกาลสงกรานต์ใครๆก็อยากเล่นน้ำไม่น่าอยากยังอยาก
สวัสดีค่ะ ลาวัลย์ เกียรติมา รองผู้อำนวยการโรงเรียนพบพระวิทยาคม อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ เทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ได้มีพี่น้องนั่งมาเต็มรถอีแต๊ก จะไปเล่นน้ำสงกรานต์ในตัวอำเภอพบพระ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง รถอีแต๊กคันนี้บรรทุกชาวบ้านมาเต็มคันรถเลยครับกะว่าจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน อาพี่เอารถอีแต๊กไปเล่นสงกรานต์มันจะเหมาะเหรอพี่มันไม่มีที่กั้นอะไรเลยนะ
เอ้ยไม่มีที่กั้นดีเวลาสาดน้ำกันเนี่ยมันจะได้ถึงเนื้อถึงตัวไม่มีอะไรมากั้นไง
เฮ้ยแต่มันหวงหวงนะพี่นะเฮ้ย
กลัวอะไรอ่ะรถอีแต๊กเนี่ยมันช้าๆอยู่แล้วปลอดภัยกลัวไม่เข้าเรื่องเอ้ยปอดแหกเดี๋ยวไม่พาไปเล่นสงกรานต์ซะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกโค้งมากเกินไปแล้วกินเลนเขาเนี่ยจะชนกระบะแล้วด้วยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงข้าเอาอยู่ข้าเลี้ยวหักมาอีกเลนก็หมดเรื่องนี่ไง
เลี้ยวปั๊บ ไหลไหลไหลเทกันจากหมดรถเลยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้ล่วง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 โอ้ยล่วงหมดเลย
โอ้โหล่วงไม่เหลือเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไปดูกันอีกที ดูสิครับรถอีแต๊กคันนี้บรรทุกชาวบ้านมาเต็มคันรถขับมากลางถนนคิดว่าตัวเองช้าแล้วจะปลอดภัยแต่พอถึงโค้งรถอีแต๊กเนี่ยมันไม่ได้บังคับกันได้ง่ายๆครับมันก็เลยกินเลนเข้าไปหารถอีกฝั่งหนึ่งก็เลยต้องหักออกครับแล้วก็เลยละเนระนาดเทกันสาดแบบนี้ละครับ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยโอ้ยล่วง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  พี่พี่พี่ล่วงแล้วล่วงแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
เออ
หมดหมด
หมดเลย พวกเราไป
อ้าวพวกเองจะไปไหนกันล่ะไม่มาช่วยข้ายกรถเหรอ
ไม่ช่วยอ่ะจะกลับบ้านไปทำแผล
แผลอะไรวะ
ยังจะมาถามอีกก็แผลที่เอ็กทำอย่างนี้ไง เนี่ย โอ้โหโค้งมาให้มันเทหมดเลยโอ้โหเห็นคนเป็นปลาไงวะเนี่ยให้ลวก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  โอ้ไอ โอ้โห เจ็บแทนเลย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
จังหวะที่รถเลี้ยวเข้าโค้ง ปรากฏว่ารถเสียหลักเทกระจาดทำให้คนร่วงตกเต็มถนน โชคดีที่รถกระบะที่สวนมาเบรกได้ทัน ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แหมคนเราใจรักเสียอย่าง เจ็บแค่นี้เล่นสงกรานต์ต่อเลย
ขอขอบคุณคุณลาวันเกติมา รองผู้อำนวยการโรงเรียนพบพระวิทยาคมอำเภอพบพระจังหวัดตากเรื่องขับอีแต๊กเล่นสงกรานต์